นะครับ เก่งมากครับเอ้าครับผมท่าน ครับโอ้เลย โอ้ รอตามหลังผมไป ไปท่านสสไปไหนล่ะ รับยังสสรับยัง
แดงไหนเนาะ ทุกคนได้ไข่
เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ถ้าร้องไห้ก็ไม่รู้
ได้
ขอลายเซ็น
อีจันนายนอบัวเจียนเจียนอบัวบัวตุ้งเอียงนะคือเนี่ยหวยสนามหลังปั่นแกผู้ค้าเป็นชาวบัวเมียนบัวต่อเยี่ยมตีน้อมหลังว่าไออีหอยน้องบัวใหม่จะโหดลงแห่งบัวตายอาจจะมีบัวเนี่ยเข่าอีบัวเนี่ยบัวเนี่ยลงดอยเมียน
ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ในประธาน ในพิธี
วาปัญญาบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ท่านนายอำเภอปัวท่านนายกรองประธานอำเภอปัว ท่านสสเขต3ท่านนายกอบจน่าน ท่านนายสจเขต1 2 3นะครับแล้วก็ท่าน นายกการบริหารส่วนตำบล ที่พื้นที่อำเภอปัวนะครับแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการ
สุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนาทุกประการ ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยอิวเมี่ยน และประชาชนชาวตำบลป่ากลางผู้นำชุมชนนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลป่ากลาง แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากทั้งท่าน
เพื่อร่วมพิธีอันเป็นการเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ขอให้มีโชคลาภในการทำมาหากิน
สุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนาทุกประการ ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยอิวเมี่ยน และประชาชนชาวตำบลป่ากลางผู้นำชุมชนนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลป่ากลาง แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจาก
เอานับถอยหลัง
5 4 3 2 1
Yie nyei fiem jeiv yietc liuz hnamv meih. Yie buatc meih ndongc naaiv nyei nzueic. Ziouv buatc zunc gaengh mbuo zoux cing-jaa. Naaiv ninh saeng yie yaac haih nqemh.
มือก็ชาอยู่
ค่ะ เป็นเจ้าของของเขาเมื่อไหร่เนี่ย
ถ้าล็อกได้
ก็อย่ากลับปักใจละ
ไปนานเครื่องนึง
กลับว่า
ร้อยมันอ่อนกันเนาะ
ใช่ ร้อยมันอ่อน มันเสียลูกทรงง่าย มันเสียลูกทรงง่าย พอเสียลูกทรง ใช่ พอบีบปุ๊บนะกะ